วิดีโอนี้นะคะจะเป็นการบันทึกยอดยกมาของบัญชีแยกประเภทค่ะ เมื่อเปิดโปรแกรมเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ แล้วไปที่ Workflow นะคะ จากนั้นให้ไปที่ Set Balance Data นะคะ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ จะมียอดขึ้นมาว่าใส่ยอดยกมาเริ่มต้นตั้งบริษัทและสาขานะคะ อันนี้เป็นของบริษัทไทยวัสดุจำกัดนะคะ สาขา 00000 คือสำนักงานใหญ่นะคะ ตอนนี้เราทำงานอยู่ที่สำนักงานใหญ่นั่นเอง เมื่อถูกต้องนะคะ ให้กดโอเคค่ะ กดโอเคเข้าไปแล้วนะคะ จะมีผังนะคะ รายการบัญชีนะคะ ทางด้านเป็นรหัสบัญชี เรามาดูคอลัมน์แรกกันนะคะ เป็นรหัสบัญชีค่ะ คอลัมน์ที่ 2 จะเป็นชื่อบัญชีนะคะ คอลัมน์ที่ 3 จะเป็นเดบิต คอลัมน์ที่ 4 จะเป็นเครดิตค่ะ วิธีการบันทึกนะคะ ก็ให้กด F2 ค่ะ เพื่อแก้ไขนะคะ เราดูจากงบดุลนะคะใน Case Study เลยนะคะจำนวนเงิน เราจะมาเริ่มบัญชีแรกนะคะ คือบัญชีเงินสดค่ะ ให้กด F2 เพื่อแก้ไขค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วจะเห็นบริษัทไทยวัสดุจำกัดนะคะ สาขาสำนักงานใหญ่ค่ะ รหัสบัญชี 101101 ซึ่งเป็นบัญชีเงินสดนะคะ แผนกไม่ระบุนะคะ ยอดยกมาของเงินสดอยู่ฝั่งเดบิตนะคะ ยกมาจำนวนเงิน 51,200 บาทค่ะ กด Enter นะคะ หลังจากนั้นเช็ครายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ บันทึกเสร็จแล้วนะคะ เราจะเห็นว่ายอด 51,200 นะคะ ขึ้นมาอยู่ทางด้านเดบิตแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ คีย์รายการถัดไปเลยนะคะ รายการถัดไปเป็นรายการเงินฝากกระแสรายวันนะคะ เงินฝากกระแสรายวัน รหัสบัญชี 101201 นะคะ ชื่อบัญชีเงินฝากกระแสรายวันค่ะ เงินฝากกระแสรายวันยกมาด้านเดบิตนะคะ วิธีการแก้ไขเข้าไปที่ F2 ค่ะ แล้วยกมาด้านเดบิต ยกมาเป็นจำนวนเงิน 76,400 บาทนะคะ แล้วกด F10 บันทึกค่ะ ต่อไปเป็นเงินฝากออมทรัพย์ค่ะ รหัสบัญชีนะคะ 101202 ค่ะ เงินฝากออมทรัพย์ ชื่อบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะคะ ยอดยกมาด้านเดบิตเหมือนกันค่ะ เมื่อกด F2 เข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ใส่ยอดยกมาด้านเดบิตเลยค่ะ ยอดยกมาของเงินฝากออมทรัพย์อยู่ที่ 21,000 บาทค่ะ บันทึกเรียบร้อยกด F10 ค่ะ รายการถัดไปเป็นลูกหนี้การค้านะคะ ลูกหนี้การค้ายอดยกมาด้านเดบิตเช่นกันค่ะ รหัสบัญชี 101303 ชื่อบัญชีลูกหนี้การค้าค่ะ กด F2 เพื่อแก้ไขค่ะ ยอดลูกหนี้การค้ายกมาด้านเดบิตนะคะ ยกมาในจำนวนเงิน 25,000 บาทค่ะ แล้วกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ รายการถัดไปเป็นสินค้าสำเร็จรูปนะคะ รหัสบัญชี 101401 นะคะ ชื่อบัญชีสินค้าสำเร็จรูป ยกมาด้านเดบิตเช่นกันค่ะ กด F2 นะคะ เพื่อแก้ไข สินค้าสำเร็จรูปยกมาในจำนวน 100,000 นะคะ 44,000 ขอโทษค่ะ 144,000 144,000 บาทนะคะ จากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ต่อไปเป็นรายการค่าเสื่อมคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ค่ะ ค่าเสื่อมคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์นะคะ ถ้าหาไม่เจอนะคะ ให้กด F6 เพื่อค้นหาค่ะ เราจะหาจากชื่อนะคะ รอค่ะ รหัส 102 นะคะ 2011 ค่ะ 102 2011 นะคะ 102 เครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์นะคะ ค่ะ รายการถัดไปนะคะ จะเป็นค่าเสื่อมคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์นะคะ ค่าเสื่อมคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์นะคะ จะอยู่ที่รหัสบัญชีนะคะ 102007 ค่ะ อยู่ด้านเดบิตนะคะ กดเข้ามาแก้ไขค่ะ ใส่ยอดไปจะอยู่ที่ 54,000 บาทนะคะ แล้วกด F10 บันทึกนะคะ รายการถัดไปค่ะ ค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องคอมพิวเตอร์ รหัสบัญชีนะคะ 102008 นะคะ คลิก F2 เพื่อแก้ไขค่ะ ค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ยอดยกมาด้านเครดิตนะคะจำนวนเงิน 21,600 บาทนะคะ กด Enter นะคะ แล้วบันทึกเสร็จแล้วกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ รายการถัดไปเป็นรายการเจ้าหนี้การค้าค่ะ เจ้าหนี้การค้ารหัสบัญชี 2011 นะคะ 201102 ชื่อบัญชีเจ้าหนี้การค้าค่ะ ยอดยกมาด้านเครดิตนะคะ กด F2 เพื่อแก้ไขค่ะ ยอดยกมาด้านเครดิตในจำนวนเงิน 43,200 บาทนะคะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ รายการถัดไปค่ะ เงินกู้ระยะยาวนะคะ เงินกู้ยืมธนาคารระยะยาว รหัสบัญชี 202001 นะคะ ยอดยกมาด้านเครดิตเช่นกันค่ะ เครดิตอยู่ที่ 50,000 บาทนะคะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ รายการถัดไปทุนจดทะเบียนค่ะ กด F10 เพื่อแก้ไขนะคะ ยอดยกมาด้านเครดิตนะคะจำนวนเงิน 185,900 บาทค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ รายการถัดไปเป็นกำไรสะสมนะคะ ยอดยกมาด้านเครดิตนะคะ 70,900 บาทค่ะ แล้วกด F10 บันทึกค่ะ หลังจากบันทึกยอดยกมาแต่ละประเภทแล้วนะคะ จะต้องมาเช็คความถูกต้องอีกทีตอนรวมยอดสุทธินะคะ ทางฝั่งเดบิตและเครดิตจะต้องเป็นจำนวนเงินที่เท่ากัน ในที่นี้คือ 371,600 บาท เท่ากันทั้งเดบิตและเครดิตนะคะ ถูกต้องกด Escape เพื่อออกค่ะ สิ้ สุดการบันทึกนะคะ ยอดยกมาของบัญชีแยกประเภทเรียบร้อยแล้วนะคะ